อ้วนโอ้ยเป็นแต่สร้างเนาะแล่นไปรถขวมตายนี่แม่
เฮ้ยบ่มีทางดอกอีนางอันนี้ปากดีเว้ยจัดการนะส่งเสริมเสียงดัง นี่เอาเลยนี่นี่มันปากดีเขาไม่ได้เห็นหนังหัวมันมันเสือกปากดีถ้าออกรถไปเลย
แม่มึงเอ้ย ผ่ารีดมันดีๆ
นี่แหละการกดขี่ข่มเหงของทหารเยอรมันกับพวกชาวยิว
ปืนมัด แม่มึงเอ้ย มีแต่ท่ารุนโหดร้ายเมืองมันที่ตายกันหมด เมืองมันที่ตาย
แบบนี้มันก็เป็นเรื่องลำบากกันเนาะที่เฮาใส่ให้ชาวยิวทั้งหมดเนี่ยเขามาเนี่ยเบิ่งดูพลทหารหมอนี่คือหน้าตาคือกันกับท่านผู้นำเลยเห็นบ่หืม สมัยนั้นบ่ อยู่แนวรบด่านที่สามสิบสามแม่นล่ะเขาอยู่ด่านสามสิบสามแล้วตอนนี้หายสาบสูญไปเลยจักว่าไปใส่อาจสิตายแล้วก็อาจสิเป็นได้เด้เนาะเออแต่ว่าหน้าตาคือกันดีต้องระวังให้ดีเด้อ เออแม่นหยังมีคนต้องการพบครับเออดีรอสักเดี๋ยวเดี๋ยวสิออกไปพบนะครับครับครับ ฮะ คนมาบ่ครับแม่นละแม่นละหน่วย ซี ไอ เอ อ่าพวกแกตาโปมันสิเข้ามานี่นะ
ไปเป็นทหารดังดนบ่ได้ตัดผมดน <laughs>
เออท่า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 
แม่มึงเอ้ยมีแต่แมว หลีกแล้วเหยียบขี้แตกนะ ฮะ สุดกันระบบ โอ้ เออโทษโทษไงงองเลยเว้ยแมวเอ้ย เฮ้ยจ๊ะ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  ปาโถ นั่นปานนั่นบ่เนี่ย ห่านมันเข้าขี้เมียงปานนั่นบ่เนี่ย ปาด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  จ๊ะจ๊ะจ๊ะ ฮะ โอ้ ถึงหยักใหญ่แม่งมุม ถึงขี้ฝุ่นขี้ดินโอ้ย ฮะ โอ้ย มึน
อ่าเบิ่งหยังบ่เคยเห็นบ่ไป ไปไกลๆนะ ย่างไว้ไว้ไปไกลๆบ่เคยเห็นบ่
ต้องทำความสะอาดเอา ฮะ ไม่หยัง
มันเสือมาเขียนหน้าบ้านกูยัง มันยังหกอยู่ไม่มาเขียนมันเปื้อนอีก ไอ้มึงไงยังมึงเห็นยัง เอ้าก็ลบแล้วเว้ย มึงลบเพชรหยัง ลบแล้วเว้ยมันเปื้อนแหมห่วย มันเปื้อนก็บ่ต้องลบ